ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ระเบิดปรมาณู Mark 53 MK53 ของสหรัฐอเมริกา บทนำ ยักษ์ใหญ่แห่งน่านฟ้าในยุคสงครามเย็น ในบรรดาอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมากที่สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาและประจำการในช่วงสงครามเย็น แทบไม่มีอาวุธใดโดดเด่นเท่ากับ Mark 53 หรือ MK53 ภายหลังเรียกว่า B53 ทั้งในด้านขนาดพลังทำลายล้างและความหมายเชิงสัญลักษณ์ MK53 ไม่ใช่เพียงระเบิดลูกหนึ่งแต่คือสัญลักษณ์แห่งหลักการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ในระดับสูงสุด เป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทำลายเป้าหมายแข็งแกร่งใต้ดิน และสร้างการทำลายล้างระดับเมกะตัน 1. ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ โลกที่ให้กำเนิด Mark 53 1.1 การแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์ในยุคต้นของสงครามเย็น หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่ความได้เปรียบนี้อยู่ได้ไม่นาน เมื่อปีค.ศ. ศาลา 1949 สหภาพโซเวียตสามารถทดสอบระเบิดปรมาณูได้สำเร็จ จุดชนวนการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์อย่างเข้มข้น ช่วงต้นทศวรรษ 1950 เป็นยุคแห่งการยกระดับอย่างรวดเร็ว ระเบิดปรมาณูพัฒนาเป็นระเบิดไฮโดรเจน พลังทำลายเพิ่มจากกิโลตันเป็นเมกะตัน ระบบนำส่งเปลี่ยนจากเครื่องบินใบพัดเป็นเครื่องบินไอพ่นและขีปนาวุธ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ สหรัฐอเมริกาต้องการอาวุธที่สามารถรับประกันการทำลายเป้าหมายของศัตรูที่ถูกป้องกันอย่างแน่นหนา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการบังเกอร์ใต้ดินหรือฐานขีปนาวุธ 1.2 จากความฝันเมกะตันสู่ความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ ภายในกลางทศวรรษ 1950 นักวางแผนยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าสงครามในอนาคตจะต้องใช้อาวุธที่มีพลังทำลายสูงมาก สามารถทำลายเป้าหมายใต้ดินได้ ถูกนำส่งโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล Mark 53 จึงถือกำเนิดจากแนวคิดนี้มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสนามรบทั่วไป แต่เป็นอาวุธสำหรับการทำลายล้างเชิงยุทธศาสตร์ขั้นสูงสุด และเป็นอาวุธยับยั้งในกรณีเลวร้ายที่สุด 2. ประวัติการพัฒนา Mark 53 2.1 จุดกำเนิดขององค์การออกแบบ Mark 53 ได้รับการพัฒนาที่ห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอสอาลาโมส Los Alamos National Laboratory โดยอาศัยประสบการณ์จากอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์รุ่นก่อนหน้า เช่น Mark 17 และ Mark 24 แตกต่างจากอาวุธทดลอง MK53 ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธที่พร้อมใช้งานจริงในคลังอาวุธ เป้าหมายหลักขององค์การออกแบบได้แก่ พลังระเบิดสูงสุดในรูปแบบระเบิดแรงโน้มถ่วง โครงสร้างแข็งแรงทนต่อการปล่อยจากที่สูง ใช้งานร่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาได้ 2.2 ไทม์ไลน์การพัฒนา ปลายทศวรรษ 1950 เริ่มแนวคิดการออกแบบ ต้นทศวรรษ 1960 เสร็จสิ้นการออกแบบและทดสอบ คอควาย สอศาลา 1962 เข้าประจำการ คอควาย สอศาลา 1962 ถึง 2011 อยู่ในคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา MK-53 ถือเป็นหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดของสหรัฐอเมริกา 2.3 การเปลี่ยนชื่อเป็น B-53 ในปีคศศาลา 1968 กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาได้ปรับมาตรฐานการตั้งชื่ออาวุธนิวเคลียร์ใหม่ ทำให้ Mark 53 MK53 ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น B-53 แม้ชื่อจะเปลี่ยนแต่การออกแบบหลักยังคงเดิม 3 รายละเอียดทางเทคนิคของ Mark 53 3.1 คุณลักษณะทั่วไป รายการรายละเอียด ชื่อทางการ Mark 53 B53 ประเภทระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์แบบแรงโน้มถ่วง ความยาวประมาณ 3.7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.27 เมตร น้ำหนักประมาณ 4,010 กิโลกรัม พลังระเบิดประมาณ 9 เมกะตัน เริ่มใช้งานคศศาลา 1962 ปลดประจำการคศศาลา 2011 3.2 โครงสร้างภายใน MK-53 เป็นอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์แบบ 2 ขั้นตอนประกอบด้วย 1. ขั้นปฐมภูมิ ฟิชชัน ใช้พลูโตเนียมเป็นตัวจุดระเบิด สร้างพลังงานเริ่มต้นเพื่อจุดชนวนฟิวชัน 2. ขั้นทุติยภูมิ ฟิวชัน ใช้ลิเธียมดีเทอไรด์เป็นแหล่งพลังงานหลักขององค์การระเบิด อาวุธนี้ใช้หลักการ Radiation Implosion ซึ่งเป็นหัวใจของระเบิดไฮโดรเจนยุคใหม่ 3.3 ระบบความปลอดภัย เนื่องจากพลังทำลายล้างมหาศาล MK53 จึงติดตั้งระบบความปลอดภัยหลายชั้น เช่น Permissive Action Link PAL ระบบตรวจจับสภาพแวดล้อม กลไกการติดอาวุธหลายขั้นตอน 4 พลังการระเบิด ความหมายของ 9 เมกะตัน 4.19 เมกะตันคืออะไร พลังระเบิด 9 เมกะตันเทียบเท่ากับ วัตถุระเบิด TNT จำนวน 9 ล้านตัน มากกว่าระเบิดฮิโรชิมาประมาณ 600 เท่า 4.2 ผลกระทบจากการระเบิด ลูกไฟขนาดหลายกิโลเมตร อุณหภูมิสูงกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ คลื่นกระแทกสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ 4.3 กัมมันตรังสีตกค้าง MK-53 มักถูกออกแบบให้ระเบิดระดับผิวดินหรือระดับต่ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายใต้ดิน แต่ส่งผลให้เกิดกัมมันตรังสีตกค้างจำนวนมหาศาล 5 บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของ Mark 53 5.1 อาวุธยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ บทบาทหลักของ MK53 คือการยับยั้งนิวเคลียร์ การมีอยู่ของมันส่งสารชัดเจนว่า มากกว่าการโจมตีสหรัฐอเมริกาจะนำไปสู่การตอบโต้ที่หายนะอย่างที่สุด 5.2 การโจมตีเป้าหมายเมืองและเป้าหมายทางทหาร MK-53 สามารถใช้ได้ทั้ง การโจมตีเมืองและอุตสาหกรรม Counter Value การโจมตีฐานขีปนาวุธและบังเกอร์ Counter Force 5.3 อิทธิพลทางจิตวิทยา อาวุธนี้สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อฝ่ายตรงข้าม และเป็นหัวใจของแนวคิดการทำลายล้างร่วมกันอย่างแน่นอน แมท -6 ระบบการปล่อย Mark 53 ถูกใช้กับอะไร 6.1 ระเบิดแรงโน้มถ่วงเท่านั้น Mark 53 ไม่ใช่ขีปนาวุธไม่ใช่อาวุธจากเรือดำน้ำแต่เป็นระเบิดแรงโน้มถ่วงโดยสมบูรณ์ 6.2 เครื่องบินที่เหมาะสม B-52 Stratofortress หลัก B-47 Stratojet ระยะเริ่มต้น 6.3 เหตุผลที่ไม่ใช่ขีปนาวุธหรือเรือดำน้ำ เนื่องจากขนาดใหญ่ น้ำหนักมหาศาล แนวคิดการใช้งานแบบยุคเครื่องบินทิ้งระเบิด -7 หลักนิยมการใช้งาน MK-53 ถูกวางแผนใช้ในการบินระยะไกลบินสูงแอร์และทิ้งเหนือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ โดยอาศัยพลังระเบิดมหาศาลชดเชยความคลาดเคลื่อน -8 การเปรียบเทียบกับอาวุธอื่น MK-53 มีพลังน้อยกว่า MK-17 แต่ทันสมัยและเหมาะกับการใช้งานจริงมากกว่า และต่อมาถูกแทนที่ด้วย B-83 ซึ่งมีความแม่นยำและปลอดภัยสูงกว่า -9 อายุการใช้งานยาวนาน MK-53 อยู่ในคลังอาวุธนานถึงเกือบ 50 ปีเพราะความสามารถเฉพาะด้านในการทำลายเป้าหมายใต้ดินที่ไม่มีอาวุธใดแทนได้ในช่วงเวลานั้น -10 การปลดประจำการ ในปีค.ศ. ศาลา 2011 MK53 ถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการ กลายเป็นระเบิดแรงโน้มถ่วงพลังเมกะตันลูกสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา -11 มรดกทางประวัติศาสตร์ Mark 53 คือสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นเป็นเครื่องเตือนใจถึงช่วงเวลาที่มนุษยชาติเคยเข้าใกล้การทำลายล้างตนเองมากที่สุด บทสรุป ไททันแห่งยุคระเบิดแรงโน้มถ่วง Mark 53 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งาน แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้ถูกใช้งานมันคืออาวุธที่ดำรงอยู่เพื่อป้องปรามสงคราม ผ่านความหวาดกลัวต่อการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง และจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะยักษ์ใหญ่แห่งยุคสงครามเย็น อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings